ดวงตาของเจ้าลุกโชน เสียงตะโกนของเจ้ากองไพร บัดนี้เจ้านอนทอดกาย จากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชน จะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคะเสถียร เป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัย ณ ห้วยขาแข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่า อีกสองขาเจ้าย่างยามไป ลัดเลาะสุมทุมพุ่มไม้ ตระเวนไพรให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกสารสัตว์ ในป่ารกชัฏลำห้วยลำคลอง ขาแข้งเหมือนดังขาน้อง สองขาเจ้าย่างนำความร่มเย็น สืบนาคะเสถียร เป็นบทเรียนข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา สืบนาคาเสถียรเป็นบทเรียนข้าราชการไทย หัวหน้า รักษาพงไพร จังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง เช้าวันที่1 กันยา ในราวป่าเสียงปืนกุกกอง ญาติมิตรล้วนน้ำตานอง จากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยลาภัยสบายเจ้าจากออกไปนี้ไม่สูญเปล่า
ฝนมา
สืบเอ่ย เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ย เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า
สืบเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า
สืบเอ่ย เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ย เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า
วันนี้ได้มีโอกาสมานะครับทางด้านหลังนะก็เป็นอนุสาวรีย์ของไอดอลของ คนรักป่าแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้เราได้ก้าวเดินอุดมการณ์ของท่านนะครับได้อนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ในฐานะที่เป็น ก่อตั้งชมรมคนรักป่าขึ้นมานะครับก็ส่วนหนึ่งก็เราก็อยากที่จะอนุรักษ์ พันธุ์ไม้หายากแล้วก็หลายๆชนิดที่อาจจะหลายคนไม่รู้จักนะครับเราก็ได้ทำการอนุรักษ์แล้วก็เพาะพันธุ์แจกจ่ายแล้วก็ทำการปลูกนะครับ ทั่วประเทศนะครับสำหรับผู้ที่อุดมการณ์เหมือนกันนะครับเราก็จะเดินทางไปปลูกทุกจังหวัดทุกที่นะครับและวันนี้ได้มีโอกาสได้มา ปลูกที่ อำเภอลานสักนะครับในก็อยู่ใกล้ๆมรดกโลกนะครับตรงนี้เขาว่าเป็นสถานที่ที่เป็นมรดกโลกของ ประเทศไทยนะฮะก็คือทำให้เรามีกำลังใจมีพลังที่จะเดินต่อในการที่เราจะสร้าง พื้นที่สีเขียวนะครับ ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับเราก็จะ มุ่งหน้าที่จะสานต่ออุดมการณ์นะครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ตราบใดที่มีชีวิตที่เหลืออยู่นะครับก็ตั้งใจนะครับ ไม่เฉพาะ เราคนเดียวนะครับเรายังมีอีกหลายคนอีกหลายท่านที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ อีกหลาย องค์กรที่เรายังไม่รู้จักนะครับเราก็จะพยายามที่จะ เดินทางนะครับพูดคุยสร้างอุปทานหมู่ที่จะทำให้ ต้นไม้นะครับแล้วก็ พันไม้นะครับที่จะอยู่คู่กับ ประเทศไทย และก็โลกใบนี้นะครับวันนี้มีกำลังใจมากครับที่จะเดินต่อครับผม
เอ๋ย เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า เสือ เอ๋ย เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า